ครับผมโค้ชปูนั่นครับตอนนี้ผมอยู่ในสถานที่ที่ผู้ชายกำกามคนหนึ่งครับผมไม่ควรจะมาสักเท่าไหร่ครับผมที่นี่คือ JIP Hospital นะครับซึ่งวันนี้โค้ชปูแน่นจะมาศัลยกรรมจะมา make over ครับผมครับวันนี้ผมจะมาทำจมูกนั่นเองโมจมูกใหม่นะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าโหเป็นการปลดล็อกตัวเองอย่างยิ่งเลยครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็คือเข้าสู่วัย 42 นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วนะครับถ้าเกิดดูจากด้านข้างนะครับคือมันเป็นสิ่งที่เพื่อนๆผมล้อมานานแล้วแบบเอ้ยมึงไอ้หน้าหักอะไรเงี้ยนะครับมานานแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวโค้ชปูแน่นครับผมนะครับจะมา แปลงโฉมนะครับผมโดยคุณหมอจิ๊บนะครับผมดร.จักรพาสนะครับซึ่งเก่งมากในเรื่องของการทำจมูกคือเป็นขั้นเทพเลยเดียวของวงการครับ จะเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันต้องไปคุยกับคุณหมอก่อนว่าแผนการทำจมูกแล้วก็อะไรเป็นยังไงแล้ววันนี้ทำการผ่าตัดเสริมจมูกเลยทันทีด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน เจอผู้เจอคนอะไรเงี้ยครับอยากให้ดูดีในมุมของการแบบเจอตัวจริงแต่ว่าถ้าเป็นออกกล้องก็จะเป็นทำช่องอยู่เรื่อยๆครับ
ก็ถ้าจากที่ฟังนะฮะหมอขอแบบ คือ ใช้คำว่าโด่งสุดที่ ไม่เกินธรรมชาติคือซิลิโคนครับถ้าเป็นซิลิโคนนิ่มเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ค่อยมาจมูกหมูเพราะว่าพอมันเกาะอยู่ใต้เนื้อปุ๊บอะมันผสานเป็นเนื้อเดียวกับเนื้อเรา
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นซิลิโคนรุ่นเก่าอย่างแบบเนี้ยอันนี้มันจะแข็งมีที่ขวัญแข็งกว่านี้ด้วย
แบบนิ่ง แบบธรรมชาติครับ
อันเนี้ยซิลิโคนแข็ง
<laughs> ครับ
นานๆไปไอ้ซิลิโคนอันเนี้ยมันจะค่อยๆไหลขึ้น
ครับ
พอมันไหลขึ้นตรงปลายจมูกที่มันเคยยาวพอดีมันก็จะเชิดขึ้น
อืมครับ
เราเรียกว่าจมูกหมู
อันนี้คือแบบแข็งนะครับนี่แข็งจริง <laughs> อันนี้คือแบบนุ่มคือแบบเหมือนคือสามารถไปออกกำลังกายต่อยมวยอะไรได้ตามปกติถ้าเกิดในกรณีที่แบบฟื้นตัวแล้วประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ถ้าหลัง3 เดือนไปแล้วครับ
ครับ
พอเราถูกกระแทกปุ๊บอะซิลิโคนมันก็จะยืดหยุ่นคืนมาในตำแหน่งเดิม
อืม ครับ
ครับ
โอเคในขณะที่อันนี้มีความเสี่ยงมากกว่า
พอเป็นซิลิโคนแข็งพอเราโดนปัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะไหลไปเลยใช่
ไปเลยอ๋อโอเค
ประสบการณ์ที่หมอเคยเจอคือคนไข้แบบรถชนหน้าจิ้มกับพวงมาลัยอย่างเงี้ย
ครับ
แต่ว่าจมูกมันก็ยืดหยุ่นเหมือนเนื้อเรามันก็กลับคืนที่เดิมใช่
ด้วยความยืดหยุ่นเนาะใช่ไหมครับก็คือของผมจะเป็นอันนี้
ใช่ครับ
นี่แบบยืดหยุ่นนะครับ <laughs> เจอหน้านี่อย่าจับ <laughs> อย่าจับนะ <laughs> จนช่วงแรกนะครับแต่ว่าคือสุดท้ายคือผมสามารถที่จะขยับได้จะโยกได้
ก็ได้หมดก็คือทำจมูกฟุตฟิตหรือว่างัดจมูกเงยขึ้น
งัดจมูกขึ้นได้
ก็ได้หมดครับ
โอเคครับ
ใช่ครับ
เหมาะกับคนออกกำลังกายมากๆบอกเลยนะครับ
ใช่ก็ทั่วไปหมอจะแนะนำว่าคนที่เล่นกีฬาที่มันมีโอกาสถูกกระแทกอย่างเช่นเล่นบาสอะไรอย่างเงี้ย
สุดยอด ครับ อืมครับ
เว้นให้สักเดือนครึ่งหรือ2 เดือนครับ
เดือนครึ่งถึง2เดือนนะครับโอเคแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายเวทสายเล่นอะไรแบบเหมือนออกกำลังกายธรรมดาอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่ครับ ได้ปกติเพราะอันนั้นมันไม่มีโอกาสจะโดนกระแทกอยู่แล้ว
ได้ปกติ ครับผมครับ
แล้วก็อันนี้ตัดปีกจมูกเป็นเทคนิคซ่อนแผล
ครับ
ครับ
ฮะก็คือผมก็จะทำมีการเสริมจมูกด้วยแล้วก็จะมีการตัดปีกจมูกใช่ไหมครับ
ครับ
ครับแต่เหมือนคุยกันครั้งที่แล้วว่าจะมีการเอากระดูกของหลังหูมา ใส่ไว้ตรงปลายอันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ก็คือ ที่เราเคยได้ยินว่าจมูกซิลิโคนมันมีปัญหาระยะยาว
ครับ
มันเกิดจากซิลิโคนเนี่ยครับ เวลาที่สมมติมือหมอเป็นผิวหนังเนอะ
ครับ
พอซิลิโคนมาดันกับผิวหนัง ดันไปเรื่อยๆ ตรงบริเวณปลายจมูกที่ดันกับผิวหนังอ่ะ ผิวคนเราปกติหนาประมาณ 3-4 มิลฮะ
ครับ
พอมันถูกดันไปเรื่อยมีโอกาสที่มันจะบางลงเป็น 2 มิล 1 มิล ซึ่ง
อืม
ความบาง 1 มิลเนี่ยมันจะเริ่มเห็นปัญหาคือปลายจะใสๆ หรือบางทีก็จะแดงๆฮะ
อืม ครับ
ฉะนั้นเราทำยังไงเพื่อให้ตรงปลายมันแข็งแรงขึ้น
อืมครับ
หมอก็เลือกเอากระดูกอ่อนจากหลังหูเนี่ยฮะ มันก็เหมือนเป็นกันชนให้ซิลิโคนเนี่ยมันไม่ดันมาที่ผิวโดยตรง
ครับผม
และอันที่จริงเนี่ยปลายจมูกคนที่ปลายจมูกโด่งอยู่แล้วเนี่ยมันคือกระดูกอ่อน
อืม
การที่เราเอากระดูกอ่อนมาใส่ มันก็เป็นการเลียนแบบโครงสร้างตามธรรมชาติ
ครับ
แล้วกระดูกอ่อนเนี่ยจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้ซิลิโคนดันให้ผิวทะลุ
อืม
ในการวิเคราะห์เนี่ยฮะหมอก็เริ่มจากดูว่า ลองถือกระจกดูพร้อมกันก็ได้ฮะโครงสร้างเดิมเนี่ยตรงบริเวณปุ่มตรงนี้ใหญ่ไปนิดนึงเดี๋ยวหมอต้องกรอปุ่มตรงนี้ออกนะช่วยให้โครงหน้าดูเรียวขึ้นนะฮะ
ครับ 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 อืม
บริเวณที่จมูกที่ไม่โด่งเราก็เสริมให้โด่งขึ้นด้วยซิลิโคน
ครับ
ซึ่งการเสริมด้วยซิลิโคนมีข้อดีอย่างที่บอกมันยืดหยุ่นได้
ครับ
เราทำเสร็จจนหายแล้วเราบิดจมูกหรือแม้กระทั่งถูกกระแทกเนี่ยมันก็เด้งคืนที่เดิม
ครับ
ตอนนี้มันมีที่กำลังฮิตคือกระดูกซี่โครง
อ่า
กระดูกซี่โครงเนี่ยสมมุติเรามาใส่ทั้งแท่งอะข้อเสียหลักๆเลยอะถูกกระแทกปุ๊บมันหัก
อื
เพราะมันไม่มีความยืดหยุ่นฉะนั้นคนที่เสริม
ม ครับ
จมูกด้วยกระดูกซี่โครงเนี่ยเขาจะใช้คำว่าไม่สามารถบิดได้เลยตลอดชีวิต
โอ้ครับ
บิดเท่าไหร่ บิดเมื่อไหร่คือมันหัก บิดเมื่อไหร่คือมันเอียงฮะ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยหมอก็เลยเลือกตรงสันเนี่ยเป็นซิลิโคน
อืม
แต่อย่างของคุณปูเนี่ยตรงปลายอ่ะเนื้อปลายอ่ะค่อนข้างโอเค
ครับ
หมอก็เลือกที่จะให้ตรงปลายยังมีซิลิโคนอยู่ แต่เราก็ป้องกันปัญหาของซิลิโคนโดยเอากระดูกอ่อนมาใส่
โอเค ครับ
ครับ แต่ในบางกรณีที่ถ้าเกิดตรงปลายเนี่ยมันมีแนวโน้มที่จะเกิดปัญหาไม่ควรใช้ซิลิโคนเนี่ยหมอก็เลือกให้ตรงปลายเนี่ยไม่มีซิลิโคนเลย
อืม
ก็ใช้กระดูกอ่อนจากหลังหูทั้งหมด หรือกระดูกอ่อนจากซี่โครงมาใส่ตรงปลายจมูกทดแทนการใช้ซิลิโคน
ครับ อืม ครับผม
ฮะซึ่งเราก็วิเคราะห์ตามปัญหาแล้วก็แก้ปัญหาด้วยวิธีที่มันแบบได้ผลที่สุด
โอเคครับจะทำจมูกแล้วกำลังจะ bye bye หน้าเก่าต้อนรับหน้าใหม่ขอโทษด้วยนะที่โค้ชปูแน่นคนเก่าตายไปแล้วเรียบร้อย เจอกันครับ ไม่คุ้นหน้าตัวเอง คือแบบ มันไม่ใช่เลยอะ
มันดีมากเลยอ่ะ
มันดีนะ มันทำให้ดูหน้ามีมิติมากขึ้นอะ
ใช่
นี่คือเริ่มบวมขึ้นมาหน่อยๆนะแต่ว่า ดี สิ่งที่ได้เพิ่มมาที่เห็นคือตามันชี้เข้า
อืม
น่าเปลี่ยนอะ เปลี่ยนเลย เอาละ เข้าวงการนี้ละออกยากละ ซวยละ ครับก็หลังจากที่ทำจมูกมาเสร็จนะครับ อันนี้คือเป็นวันที่4นะครับของการที่หลังจากผ่าตัดมาเนอะก็เหลือเชื่อมากเลยว่าอาการบวมอะ ลดลงเยอะมากแทบไม่มีเลยหมอมือเบามากครับ มีอาการตึงแค่ตรงแบบบริเวณตรงปีกจมูกแค่นั้นเองที่แบบมีการเหมือนตัดปีกจมูกเนอะแล้วก็วันนี้มาทำการฉายแสงเพื่อลดอาการบวมเข้าไปอีกครับผมเป็นเวลา 30 นาทีนะครับ ก็ผลงานที่ออกมานะ อย่างที่เห็น <laughs> ฮะ แอบปลื้มใจแอบชอบ ไม่ใช่แอบชอบเลยแหละ <laughs> รู้สึกว่างงกับหน้าตัวเองครับส่องกระจกบ่อยมาก เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมขออนุญาตฉายแสงก่อนนะ เดี๋ยวมาดูว่าผลลัพธ์ของมันจะเป็นอย่างไรครับผม
ทรงนี้ออกจะแมนๆหน่อย
ครับ
แต่ไม่ได้ดูเวอร์มาก แต่ถ้าเกิดเทียบกับก่อนทำเปลี่ยนเยอะนะ
ครับ
ค่อนข้างโอเคเลย
จำหน้าไม่ได้เลย
ก็ล่าสุดเอาไปลงโซเชียลแบบแป๊บๆครับแบบประมาณ
เป็นไงฮะ
10 กว่าวิ คนดูประมาณ 60,000 กว่าแล้วจะ 70,000 ครับ
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ถามหาหมอเลยครับ
ก็ถือว่าบวมน้อยฮะ
ครับ
เนอะ ถ้า ไม่ได้ออกแรงเยอะ ไม่ได้ยกของหนักอะไรแบบเนี้ย
ครับแล้วก็นี่ก็เป็นการมาฉายแสงครั้งที่2นะครับ วันนี้คือวันที่6นะครับ ตีซะว่า1สัปดาห์แล้วกันนะหลังจากที่ผ่าตัดทำจมูกมาครับ อย่างที่เห็นตอนนี้คือมันยุบลงไปอีกนะ คือว่ามันบวมน้อยลงมากๆครับผม ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันมาจากการรับประทานอาหารด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการฟื้นตัว แล้วก็ที่สำคัญคือต้องกินยาให้ครบตามที่คุณหมอสั่งด้วยครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวมาฉายแสงซ้ำเพื่อให้อาการบวมเนี่ยมันลดลงไปอีก แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปให้คุณหมอดูอีกทีนึงว่าสภาพของจมูกตอนนี้เป็นอย่างไร การฟื้นตัวเป็นอย่างไรนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมขอฉายแสงก่อนนะ จะได้หล่อๆกลับมาเร็วๆ เห็นไหม โอเคครับ ตอนนี้ก็ 3 เดือนผ่านไปแล้วนะครับ กับการทำจมูกของโค้ชปูแน่นครับ ก่อนหน้านี้คือผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันโอเคแล้วนะ แต่พอ 3 เดือนมาปุ๊บคืออย่างที่เห็นครับ
ฮะ
ตอนนี้นี่คือแบบมันเข้าที่มากๆแล้วแต่ยังไงก็ตามครับ พอครบ 3 เดือนปุ๊บเนี่ยคุณหมอจิ๊บเนี่ยก็เรียกผมมาเพื่อทำการประเมินอีกครั้งหนึ่งครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างแผลโอเคไหมแล้วก็ไอ้ส่วนที่มันตัดตีบเนื่องจากว่าเคสของผมนะเป็นเคสที่ complicate เยอะมีความซับซ้อนเนื่องจากว่าผมไปขูดกระดูกมีตัดปีกมีเสริมปลายอะไรเงี้ยนะครับเพราะงั้นเนี่ยนะครับก็ต้องให้คุณหมอมาช่วยดูแหละว่า 3 เดือนแล้วเนี่ยมันโอเคแล้วหรือยังนะครับผมเดี๋ยวเจอกับคุณหมอจิ๊บเลยดีกว่าครับผมครับ
ครับก็ตอนครบ3เดือนเนี่ยครับสำหรับหมอเนี่ยก็จะเป็นกรณีที่คนไข้เข้าที่ประมาณสัก
ฮะ
90% แล้วล่ะเนอะของคุณปูแน่เนี่ยเราตรวจแผลตรวจทรงตำแหน่งซิลิโคนอะไรก็อยู่ตรงที่หมดแผลนี่ก็ได้รับการดูแลมาอย่างดีแหละ
อืม ครับ
อันนี้เราคาดว่าคงไม่มีปัญหาอะไรหลังจากนี้แหละทีนี้สำหรับใครที่ชอบทรงคุณปูแน่นตอนนี้ฮะก็คือถ้าเทียบนะตอนหลังทำใหม่ๆมันจะยังดูแบบแปลกๆอยู่นิดนึงตอนนี้ก็เป็นตอนที่หมอเชื่อว่าใครเห็นใครก็จะรู้สึกแล้วว่ามันค่อนข้างเป็นธรรมชาติเนอะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงนะถ้าเกิดเราวางแผนมาผ่าตัดตามขั้นตอนเนี่ยเราจะวางแผนผลได้
ครับ
เนอะ
ทีนี้ผมอยากให้คุณหมอช่วยแบบชี้ให้หน่อยว่าแบบสิ่งที่คุณหมอทำมาทั้งหมดอะไรเงี้ยครับตั้งแต่แบบโครงของตัวของซิลิโคนปีกจมูกอะไรเงี้ยครับคือมันมีอะไรยังไงบ้างที่แบบมันเก็บงานได้ครบยังไงบ้างครับ
ครับ คือ เวลาผ่าตัดจมูกครับเรามองเหมือนทะลุเข้าไปนะมันต้องเริ่มจากโครงสร้างกระดูกข้างในก่อน
ครับ
โครงสร้างกระดูกบริเวณนี้เมื่อก่อนจะมีบริเวณฮัมที่มันเกินออกมาด้านข้างอันนี้หมอก็เหลาจนมันเนียนเป็นแนวเดียวกันกับสันจมูกครับแล้วก็บริเวณสันจมูกเนี่ยเราก็เสริมด้วยซิลิโคนซิลิโคนนิ่มเนี่ยมีข้อดีก็คือถึงแม้เราจะบิดแบบนี้จะสังเกตว่าสันจมูกอะขยับตามผิวหนังอะเหมือนกับเป็นจมูกจริงเหมือนที่คุณปูแน่นบอกว่าคนบอกว่าเหมือนธรรมชาตินะ
คืออันนี้คือดีมากบอกเลยคือแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือจมูกเราอะคือแบบมันไม่รู้สึกว่าเราทำจมูกมาครับมันรู้สึกว่าเป็นแบบมันคือจมูกเราจริงๆอะไรเงี้ยนี่คือเรื่องที่ Amazing ที่แบบผมประทับใจมากๆกับการทำจมูกแบบนี้เนาะนะครับ
ครับแล้วก็ซิลิโคนเนี่ยปัญหาระยะยาวก็คือบริเวณตรงปลายเนี่ยซึ่งมันเป็นของแปลกปลอมมันสามารถดันปลายจมูกทำให้ผิวบางทีหลังได้เพราะฉะนั้นตรงปลายจมูกเนี่ยหมอเลยเลือกเอากระดูกที่เป็นของเราเองมาใส่ฮะเพราะฉะนั้นสังเกตว่าพอเราใส่อย่างนี้ปุ๊บอะตัวจมูกเนี่ยค่อนข้างเนียนเหมือนธรรมชาติเพราะความจริงในคนที่มีสันจมูกตามธรรมชาติเนี่ยตรงนี้มันก็คือกระดูกอ่อนเหมือนกัน
ครับ อืม อืม ครับ อ่ะครับ
เท่ากับเหมือนเราเอากระดูกย้ายจากตรงที่หูเนี่ยมาใส่เพื่อ
ครับ
จำลองเหมือนกระดูกจริง
ครับ
ที่คนมีจมูกเขามีกัน
ครับแต่ก่อนหน้านี้คือสิ่งที่ผมแอบเป็นกังวลคือไอ้ตรงปีกจมูกเนี่ยที่ตัดเนี่ย เสียวมากว่าจะเป็นคีรอยด์ว่าจะเป็นแบบแผลเป็นอะไรเงี้ยซึ่งแบบพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยผม
อ่า
ประทับใจตรงที่ว่ามันไม่มีแผลเลยคือคุณหมอใช้เทคนิคอะไรครับต้องบอกงี้ต้องถามก่อน
คือเราเห็นแบบแผลอย่างเงี้ยนะแต่จริงหมอเย็บข้างในหมอเย็บทั้งหมดประมาณ 5-7 ชั้นอะ
โอ้
ใช่ใช่
โอ้โหครับ
เพราะว่าจริงๆมันเป็นการที่เราต้องเย็บแยกชั้นกันไม่งั้นเวลายิ้มเกิดมายังรั้งอยู่มันก็ดูไม่เป็นธรรมชาติอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ความจริงอ่ะถ้าเราไม่ชี้ให้ใครดูว่านี่คือแผลมันไม่มีใครสังเกตเนาะ
ครับ อ่ะครับ
อ่าใช่ขึ้นกับเทคนิคการเย็บตำแหน่งการเย็บแล้วก็การดีไซน์โครงสร้างในการเย็บด้วย
ฮะ ครับ มันมีเรื่องตลกเล่าให้ฟังหมอคือหลายคนที่แบบไม่เคยเจอหน้าผมมาก่อนไม่รู้ว่าผมเป็นโค้ชปูแน่นเงี้ยคือเขาไม่รู้ว่าผมทำจมูก
อ่า
ดูไม่ออกว่าผมทำจมูกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดแบบเหมือนคนที่เคยเจอผมอยู่แล้วแล้วเจอหน้าผมเนี่ยอย่างล่าสุดเนี่ยเจอกันคือแบบว่า ดูไม่ออกว่าแบบคือโค้ชไปทำอะไรมาทำไมโค้ชดูหน้าเด็กแต่แบบคือมันเปลี่ยนแน่ๆอะไรเงี้ยแต่แบบอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือก็ต้องเฉลยเขาฟังว่าแบบไปทำจมูกมานะอะไรเงี้ยครับ
ครับ
นะนี่คือแบบดีจริง
เออก็คือคนหลายคนเน่ยเขาทักว่าทำจมูกอะคนไม่ทำจมูกนะทักว่าหน้าเด็กลง
ๆครับ
เออไม่น่าเชื่อเพราะจริงๆจมูกเนี่ยมันมีส่วนถ้าเราทำให้โครงหน้าดู balance เนี่ยทุกอย่างมันจะดูดีขึ้นหมด
ครับ อื
ครับ
มครับผม
ครับแล้วก็ที่หมอเลือกให้อ่ะคนไข้บางคนน่ะก็บอกว่าขอโด่งๆเลยใครเห็นใครก็ทักอ่ะเราจะทำแบบหนึ่งแต่ของโค้ชเนี่ยด้วยวิธีการทำงานด้วยอะไรแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าทรงเนี้ยดี
ครับ
เราใช้คำว่าเหมือนเป็นตัวเองอ่ะในเวอร์ชั่นที่เราพอใจเราชอบมากขึ้นอันเนี้ยดีที่สุดครับ
ครับ ครับ เนี่ยคือความเจ๋งของการที่มาเจอกับหมอจิ๊บจักรภาสนะครับคือว่าคุณหมอเนี่ย มี vision ที่แบบ คนไข้ไม่ทราบว่าแบบตัวเองเนี่ยมีความเหมาะสมกับตัวของโครงจมูกแบบไหนอะไรเงี้ยจริงๆอ่ะเรามี reference มาได้แบบมาให้คุณหมอดูว่ามันทำได้ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายคือต้องให้คุณหมอช่วยวินิจฉัยแหละว่ามันเหมาะกับเราหรือเปล่าแล้วแบบไหนที่มันดีกับเราที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้ก็ส่วนตัวของผมนะโครงเดิมคือมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเลยต้องแบบจัดเต็มนิดนึงนะครับผมก็คือแบบมีการขูดกระดูกมีการเสริมปลายอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดปีกตรงนี้นะครับ
อ่ะใช่ <laughs> ใช่ใช่ ครับ
ก็ถ้าถามคุณหมอตอนนี้คือ
อือฮึ
รู้สึกยังไงบ้างกับผลงานที่ออกมาตรงนี้
โอ้พอใจ120%
โอเค
<laughs> ดีกว่าที่คิดไว้ฮะเพราะว่าโค้ชอะทั้งออกกำลังกายทั้งต้องจัดการตัวเองในเรื่องอื่นด้วยอะบางคนถ้าไม่ดูแลตัวเองเนี่ยมันก็จะหายช้า
<laughs> ครับผม ครับ ครับ
ของโค้ชคุณแน่นเนี่ยถือว่าหายเร็วแล้วก็เข้าที่ได้ดีมากตรงตามแบบที่หมอวางไว้ในหัวเลย
ครับ ครับผม
ครับ
โอเคก็อันนี้คือบอกตั้งแต่ตอนที่เริ่มผ่าตัดนะครับตั้งแต่ผ่าตัดจนผ่าตัดเสร็จเนี่ยคือบอกเลยว่าไม่เจ็บ เนื่องจากว่าวางยาสลบนะครับ <laughs> นี่คือความเจ๋งแต่ประเด็นก็คือ ถึงแม้ว่า จะผ่าตัดจมูกมาใช่ไหมครับมีเรื่อง complicate หลายอย่างที่แบบผมต้องทำอย่างเงี้ยแต่ผมมาเป็นผู้ชายแท้ๆที่ไม่ค่อยสนใจการดูแลตัวเองนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย3 เดือนผ่านไปเนี่ยแผลเป็นไม่มีนะครับแล้วก็โครงสร้างอะไรทุกอย่างเนี่ยคืออยู่ครบผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยระวังด้วยซ้ำนะครับจมูกผมเนี่ยมีโดนกระทงกระแทกเนี่ยหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับก็ยังคงอยู่อย่างนี้ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมอยากที่จะให้คุณหมอช่วยดูแลเนี่ยนะครับก็คืออันนี้คือต้องให้ทางคุณแตงกวานะครับผมเป็นคนช่วยบอกดีกว่าว่าคือจะได้อะไรบ้างจากการที่แบบเหมือนติดต่อผ่านทางเรานะครับผม
ค่ะก็ถ้าใครสนใจเสริมแบบคุณปูแน่นนะคะ ก็แค่บอกว่ามาจากโค้ชปูแน่นนะคะแล้วก็จะมีสิทธิพิเศษนะคะ เป็น IV drip แถมด้วย 1 ครั้งค่ะมูลค่า 3,500 บาทนะคะ
อื
โอเคครับก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่อยากจะเปลี่ยนแปลงใบหน้าของตัวเองครับคือเปลี่ยนแปลงรูปร่างเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วว่าเราดูหล่อดูเท่ขึ้นอยู่แล้วนะครับมีกล้ามมีซิกแพคมีร่อง11ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนหน้าของเราได้ด้วยล่ะหุ่นดีแล้วหน้าเปลี่ยนด้วยดูดีขึ้นด้วยนะครับผมดูเด็กขึ้นนะครับคุณก็จะมาแบบ complete package คือแบบมาแบบเต็มนะผมคือเปลี่ยนแปลงแบบ 100% ครับถ้าเกิดว่าอยากที่จะเปลี่ยนแปลงเหมือนโค้ชปูแน่นครับผมก็คือเพียงแค่บอกกับทางคุณหมอจิ๊บหรือบอกกับทางโรงพยาบาล JIP ครับผมว่ามาจากโค้ชปูแน่นแล้วคุณก็จะได้ของแถมดีๆเด็ดๆตรงนี้ไปแล้วก็ได้รับคำปรึกษาที่ดีที่สุดเท่าที่คุณจะหาได้นะผมจากตัวของคุณหมอจิ๊บนั่นเองครับและบอกเลยว่าการบริการของบริการ JIP Hospital ครับผมสุดยอดจริงๆครับดูแลกันตั้งแต่ตอนที่เข้ามาขอคำปรึกษาก่อนผ่าตัดหลังจากผ่าตัดหลังจากผ่าตัดไปแล้วก็พามาฉายแสง <laughs> พามาแบบดูแลกันจนกระทั่งถึงวันนี้ครับผมนะวันที่เรามาทำการประเมินหลัง3เดือนไปแล้วซึ่งยังคงมีความประทับใจอย่างมากอยู่เหมือนเดิมนั่นเองครับผมครับก็เดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีนี่คือตอน
ครบ6 เดือนครับ
ครบ6เดือนใช่ไหมครับคุณหมอครับก็อันนี้คือจะมาเป็น final แบบเหมือน analyze คือแบบเหมือนมาเช็คตอนสุดท้ายแล้วว่าแบบมันจบงานแล้วหรือยังประมาณนี้เนาะใช่ไหมครับ
6 เดือนจะเข้าที่100%แล้วส่วนมากเราก็จะให้คำแนะนำเท่านั้นเองฮะไม่ค่อยมีกรณีที่แบบจะมีปัญหาต้องแก้ไขอะไร
ครับ ครับแต่อันนี้คือถามเผื่อกับทางคนที่สนใจว่าสมมติมาทำแล้วแล้วแบบบังเอิญมีปัญหาเช่นอาจจะไปแบบไปโดนกระแทกมาหรือมีอุบัติเหตุอะไรเงี้ยครับคือทางคุณหมอเนี่ยคือจะช่วยดูแลอะไรยังไงเพิ่มเติมได้บ้างไหมครับ
ครับ คือเอาจริงๆแล้วหมอมีคนไข้ที่อาจจะใช้ว่าดูแลไม่ดีดีกว่าฮะแต่เราใช้คำว่าการดูแลรักษากันอ่ะ
ครับ
เป็นคนไข้ของเราแล้วอ่ะยังไงเราก็ต้องรักษาเพื่อให้ถ้ามีปัญหาเรารักษาให้หายอยู่แล้วครับ
ครับ
ซึ่งทั่วๆไปเราก็ใช้คำว่าดูแลไปเรื่อยๆตลอดชีวิตดีกว่า
โอเคครับ
ครับ
ฟังอย่างนี้ก็อุ่นใจนะสบายใจแล้วเพราะว่าผมมีโครงการจะไปต่อยมวยไปทำอะไรเยอะแยะมากมายนะครับถ้าโดนต่อยหน้ามาก็เนี่ยแหละกลับมาหาหมอจิ๊บเนี่ยแหละครับ
ใช่ใช่ครับ
ครับโอเคครับผมยังไงขอบคุณหมอจิ๊บมากๆที่แบบ ต้องบอกว่ามอบชีวิตใหม่ให้โค้ชปูแน่เลยดีกว่า
อ่า
คือแบบเปลี่ยนจริงๆคือตอนนี้ผมบอกเลยว่าบอกตรงนี้เลยนะงานผมนะครับผมมีธุรกิจใหม่2ตัวหลักๆที่แบบเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็จะต้องใช้หน้าเนี่ยเยอะมากนะครับและที่สำคัญคือตอนนี้ถ้าไปดูในคอมเมนต์ของช่องนะครับผมจะมีคำว่าหล่อเนี่ยนะครับผมว่าประมาณแสนคอมเมนต์ <laughs> คือแบบโคตรเยอะนะครับผมคือมันเปลี่ยนจริงๆนะผมมันเปลี่ยนจริงแล้วก็พอเวลาเจอกันตัวจริงๆเนี่ยคือกลายเป็นว่าผู้ติดตามครับรู้สึกประทับใจที่เจอหน้าเราคือเหมือนประมาณว่าแบบเฮ้ยเจอเราแล้วแบบเหมือนเจอดาราเลยอันนี้คือไม่ได้อวยตัวเองนะแต่แบบอันนี้คือสิ่งที่คนที่แบบเหมือนมาเจอหน้าผมอะบอกว่าแบบ แบบเจอโค้ชแล้วตื่นเต้นอะไรเงี้ยเหมือนเจอดาราอะไรเงี้ยอันนี้คือผมรู้สึกว่าประทับใจมากครับกับการที่แบบได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไงขอบคุณคุณหมอจิ๊บมากๆที่แบบ
ครับ
ทำทุกอย่างมาจนถึงตรงนี้ครับผมนะครับก็มีอะไรฝากถึงคนดูไหมครับถ้าเกิดว่าอยากที่จะมาให้คุณหมอจิ๊บช่วยดูแลตรงนี้ครับผม
ครับก็คือจริงๆคนเราเนี่ยการทำศัลยกรรมอ่ะมันไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบเพราะเราไม่หล่อเราไม่สวยแหละแต่ต้องบอกว่าความจริงคนทุกคนเนี่ยมีคุณค่าในตัวเองฮะแต่ว่าภาพลักษณ์ของเราอ่ะมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะสามารถฉายคุณค่าของเราออกมาแล้วคนจะตั้งใจดูเราคนจะเห็นเราเยอะขึ้นครับนอกจากนี้พอเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในภาพลักษณ์ตัวเองอ่ะความมั่นใจเนี่ยมันส่งผลถึงคนรอบข้างแล้วทำให้ทุกคนมีความสุขไปกับเราด้วยฮะ
โอ้โหรักษาเก่งไม่พอยังแบบ <laughs> สุดยอดมากครับตรงนี้ครับผมครับยังไงขอบคุณคุณหมอจิ๊บมากๆแล้วก็ขอบคุณคุณแตงกวามากๆที่ช่วยดูแลโค้ชปูแน่นครับผมนะครับก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็อย่าลืมบอกเขาว่าโค้ชปูแน่นกับทาง JIP Hospital นะครับผมว่ามาจากโค้ชปูแน่นแล้วก็จะได้ของแถมเด็ดๆตรงนี้ไปเนาะนะครับผมก็ได้ข้อสรุปแล้วครับผมว่าตอนนี้เนี่ยคือ พร้อมที่จะลุยงาน 100% แล้วนะครับหน้าใหม่เนี่ยพร้อมแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคุณหมอนะครับยังไงโค้ชปูแน่นหมอจิ๊บแล้วก็คุณแตงกวาขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย